สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พบกับ Lyn Da Lyn อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในสภาพแบบอยู่บ้านมากๆเลย <laughs> เอาจริงๆขี้แต่งตัว มีใครบ้างไหมที่แบบว่ามีความตั้งใจในใจ และที่ผ่านมาไม่ได้ทำเลย ปุ๋มปิ๋มเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น โอเค ในเมื่อเรามันจะว่างขนาดนี้ มีมีอะไรทำขนาดนี้ งั้นเราก็ขอถือโอกาสนี้ทำมันซะเลย สิ่งที่เราหมายถึงก็คือการวาดรูป ถูกค่ะ ดิฉันวาดรูปไม่เป็น ทำไมเราไม่มีพรสวรรค์ในการวาดรูปเลย การวาดรูปคนตั้งแต่เด็กจนปัจจุบัน สิ่งที่ทำได้คือการวาดเป็นก้าง หัวกลมๆ ลำตัวเป็นเส้น ขาสองข้าง แขนสองข้าง และก็ยังวาดจนมาถึงปัจจุบันนี้ คือเราก็เลยคิดว่าเออในช่วงเนี้ยที่เราแบบว่าว่างมากๆอะไรเงี้ย ก็เลยอยากจะใช้ช่วงโอกาสเนี้ยให้เป็นประโยชน์นะคะ ด้วยการฝึกวาดรูปนั่นเอง และอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เนี่ย คือถ้าเราไม่มี iPad เนี่ย คือ iPad ไม่ได้จำเป็นนะ ถ้าไม่มี iPad นะคะ ก็คือใช้กระดาษได้เลย ใช้กระดาษปกติ เราจะใช้โปรแกรม procreate นะคะ ในการวาด ซึ่ง procreate เนี่ย โอเค มันเป็นโปรแกรมที่เสียเงิน แต่ว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ทั้งแบบหัวปากกา หัวแปรง หัวดินสอ หัวพู่กัน มีหมดเลยนะคะ แล้วก็สีเยอะมาก สีแบบใช้ชาตินี้ก็ไม่หมดอะและสื่อการเรียนที่เราจะใช้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชัน pinterest นั่นเองค่ะ คือ pinterest เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วเนาะ คือเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์มากๆ โอเคค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแอปพลิเคชัน Pinterest ของเรานั่นเองนะคะ keyword ที่เราจะใช้นะคะในการหาเนี่ยก็คือ how to draw food step by step มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบเนี่ยวาดกล้วยนะคะ จะวาดยังไงต้องเริ่มยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะคือแก้ว hot chocolate นะคะ ก็จะมีทั้งหมด เก้า step นะคะ บางคนนะคะจะมองว่าเฮ้ยวาดแค่นี้หงอมันง่ายไปเปล่า คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปิ่มเนี่ยไม่มีพื้นฐานในการวาดรูปเลย คือแบบวาดรูปเป็นศูนย์อะคือปิ่มคิดว่าถ้าเราจะเริ่มอะเราควรที่จะเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อน เพื่อให้เรารู้สึกว่าโอเคเราอะทำสำเร็จนะ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ปิ่มว่ามันน่าจะ work กว่าในระยะยาวอะนะ วันนี้จะขอเป็นรูปนี้ก่อนนะคะโอเคค่ะ แล้วเราก็เข้าโปรแกรม procreate กันเลยนะคะ จะรอดไหมอ่ะ <laughs> เอาจริงๆก็คือยังแบบว่ายังไม่ค่อยคล่องกับการใช้แอปนี้เหมือนกันนะคะ คือที่เคยใช้ก็คือจะแบบเอาไว้ทำ thumbnail อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยังมีแบบติดๆขัดๆบ้างแหละเนาะ ก็ค่อยๆไปนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งว่ากันนะ หัวปากกาที่พิมจะใช้นะคะ ก็คือ sketching นะคะ แล้วก็ Narinder Pencil นะคะ เขาบอกว่าให้วาดแบบ อันนี้คือเบอร์หนึ่งใช่ไหม ก็เขาให้วาดเป็นวงรีแบบนี้ก่อน เราก็วาดเป็นวงรี อะ วงรีจะรอดไหมให้ทาย ข้อดีของโปรแกรม procreate อะคือถ้าสมมติว่าเราวงแบบนี้ใช่ปะเราคือมันเบี้ยวอะเราคือแบบเราจิ้มค้างเอาไว้อะมันจะปรับเป็นวงกลมที่แบบมันควรที่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ เออ โชคดีมากเลย คือขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดข้างนอกแบบมีเสียงโวยวาย เส้นมันบางไปหน่อยเนาะ เพื่อนๆจะเห็นไหมอะโอ้ อันนี้ก็หนาเกินเนาะ <laughs> มันสามารถที่จะแบบเลื่อนฝั่งตรงเนี้ยนะคะ ใหญ่ขึ้นเล็กลง หรือว่าจะแบบหนาบางอะไรเงี้ยค่ะได้เนาะ นี่เล็กแล้วหรอสาบาน เออ อะไรอย่างนี้ ขอใหม่ขอใหม่ take สอง action คือเราสามารถที่จะแบบบวกเพิ่ม layer จากอันนี้นะคะ จากกดตรงนี้ได้ คือมันจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองอัน คือเวลาที่เราจะเริ่มวาดองค์ประกอบใหม่ๆ ขึ้นในแต่ละองค์ประกอบเราควรที่จะสร้าง layer ใหม่ เวลาที่เราวาดผิดพลาดอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่กระทบกับ layer เก่าที่เราเคยวาดเอาไว้แล้ว อ้าวไป วงรี รอดเธอ รอดรอดรอด คราวนี้ layer ที่สองโอเค แล้วเดี๋ยวเราไปแก้ detail กันนะคะ ก็อันนี้อาจจะยังแบบมือใหม่เนาะ อาจจะยังแก้แบบว่าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือบิ่มก็จะกดไปที่ยางลบอะนะคะ ที่อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆซูมอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆลบ มันอาจจะไม่เนียนมากอะแต่ว่าก็ค่อยๆฝึกไปเนาะ เฮ้ย เส้นนี้ดูเป็นเส้นที่ perfect อะเฮ้ย ดีใจดีใจ อย่าทำให้มันไม่ perfect นะจ๊ะตอนนี้ อึ๊บ นี่ไง คือบิ่มมาพยายามที่จะเชื่อมเส้น ให้มันแบบเชื่อมกันอะไรเงี้ย เราจะมาวาดฐานกันนะ เฮ้ย ไม่เลว นี่ โอเคค่ะ ถัดไปเนาะ เรามาวาดหูกันนะจ๊ะ คือพอมันมีระบบที่แบบทำให้เส้นมันโค้งสวยขึ้นอะไรเงี้ย เออ มันง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ เสร็จแล้วก็วาดอันนี้ อันนี้คือเหมือนแบบมีน้ำข้างในถ้วย ถัดมาเราก็จะต้องวาดมัชเมลโล่ข้างใน เราอ่ะต้องเข้าไปลบเส้นข้างในด้วย ต้องกลับไป layer ที่แบบวาดถ้วยเอาไว้อ่ะ จริงๆเราก็รวมไปเลยก็ได้นะ วิธีการรวม layer นะคะ ก็คือเอาแค่นิ้วแบบดึง ดึง อย่างเงี้ย คือมันก็รวมเข้ากันแล้วนะ ลบโหลด คือคนที่เขาวาดรูปนี่คือเขาต้องแบบ เป็นคนที่มีสมาธิมากเลยเนาะ คนที่แบบว่าวาดรูปเก่งๆ เป็นคนใจเย็นจริงหรือเปล่าคะ ก็คอมเมนต์กันลงมาได้ หรือว่ามันอยู่ที่แบบอารมณ์ในการวาดนะตอนนั้นหรือเปล่า โอเคประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันมีเส้นตรงนี้ เส้นตรงเนี้ยเหมือนแบบเป็นการแบบจ่อมลงไปของมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องวาดเส้นด้วยนะ ซึ่งอาจจะต้องเลือกเส้นให้บาง เราก็สามารถที่จะเลือกให้มันบางลง แล้วก็เป็นเส้นที่แบบเล็กลง เราจะมาทำเส้นลายแก้วกัน คือเขาทำเป็นลายอย่างนั้นแล้วอะงั้นเราทำเป็นลายอื่นได้ไหม นี่มีอันเล็กๆตรงนี้นิดนึงละกัน เฮ้ยแก้วเราเหมือนมันเป็นสิวเลยอะเอาใหม่เอาใหม่ มันดูเหมือนแบบเป็นอีสุกอีใสอะเหมือนแก้วเราเป็นอีสุกอีใสอะไม่ได้ เราควรวาดควันเนาะอืมงั้นเราวาดก็ได้ แต่ว่าควันเนี่ยเราจะขอทำเป็น layer ใหม่ เพราะเรากลัวเวลาที่มันแบบลงสีแล้วมันจะเป็นยังไง คือเราก็ไม่รู้เหมือนกัน คือแบบมันจะต้องมีหนักเบาของเส้นอะไรเงี้ย มันถึงจะดูแบบ มันถึงจะดูแบบเป็นควันอะไรเงี้ย อืม แล้วก็แบบเราก็วาดตรงนี้เพิ่มได้ อันนี้แก้วนี้คือแบบเป็นแก้วฮอตช็อกโกแลตที่ดูร้อนมาก <laughs> คราวนี้เรามาลงสีกันนะคะ เอาสีเหลือง เพราะว่าเราชอบสีเหลือง เราก็ลงมาตรงนี้ นี่เห็นปะ มันก็จะเป็นสีให้เราเลย นี่ง่ายมาก เพลินจังเลยอ่ะ เออ เราเข้าใจแล้วว่าทำไมแบบคนที่ชอบวาดรูปถึงแบบเออชอบวาดรูป สีเหมือนจีวรพระเลยทีนี้ <laughs> เราลืมอะไรไปอย่างหรือว่าเราควรที่จะลงสีโกโก้ก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับแก้วโกโก้ของปุ๋มปิ๋มนะคะ สีรู้สึกว่าทำไมสีมันดูลูกทุ่งจัง อันนี้อาจจะต้องไปทำการบ้านในเรื่องการแบบ mix and match สีอีกนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมก็วันนี้แบบ ดีใจอ่ะสำเร็จ อันนั้นคือตัวแบบนะคะ อันนี้คือของเรา เย้ เราภูมิใจกับแก้วโกโก้ของเรามากเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับการวาดรูปในวันนี้เนาะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด นี่นี่คือโกโก้ของเรา เรายังต้องทำการบ้านในเรื่องของการ mix and match สีนิดนึงว่าสีไหนมันเข้ากับสีไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการวาดครั้งแรกได้ขนาดนี้เราก็เออเราก็ดีใจเนาะ ส่วนครั้งหน้านะคะจะเป็นรูปอะไรนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆคอยติดตามกันนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเสนอได้เลยนะคะ ว่าอยากให้วาดรูปอะไรอะไรยังไงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันลงมาข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะปุ๋มปิ๋มลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย